เกษตรกรในกลุ่มเนี่ยสามารถที่เราจะแบ่งผลผลิตเนี่ยคือ ได้ขายดีค่ะขายได้ทุกวันเขามาซื้อถึงที่
ไข่เนี่ยนะ
ค่ะ อีกเพราะว่าเมื่อก่อนจะไม่ได้เลี้ยงหนูเพิ่งเริ่มเลี้ยงเมื่อปีที่แล้ว
อืมอันนี้เป็นมันไก่
เป็นฟาร์มโดยเฉพาะ
นายกพื้นที่ตรงนี้นี่เป็นของท่าน
ประโยชน์ของเราคือตรงนี้ค่ะเราจะกบไปเรื่อยๆแล้วก็ใส่ราดสาร อี เอ็ม ทุกครั้งที่เวลาเราใส่
พี่มาทำอะไรที่นี่แล้วก็ยังไงเหมือนนายอำเภอมามาเป็นแขกมาทัศนศึกษาฮะเล่าให้ฟังหน่อยว่า
เรา เรากิจกรรม
หมูหลุม นายอำเภอไอ้พมานมันบังอสขอเก้าอี้ตัวหนึ่งให้ท่านนายอำเภอนั่ง
เกษตรกรในกลุ่มเนี่ยสามารถที่เราจะแบ่งผลผลิตเนี่ยคือให้สมาชิกกลุ่มไปได้กิน
เดี๋ยวแป๊บนะครับแป๊บนะครับ
ลูกนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยถ่ายเดี๋ยวค่อยถ่าย งั้นเดี๋ยวค่อยถ่าย
เพราะไก่นี่จะไข่ประมาณแค่อันนี้มันเหลือยี่สิบกว่าตัว แต่ข้างหลังมีเยอะหน่อยห้าสิบกว่าเนี่ยจะไปส่งศูนย์ชัยอีกสองสามวันเนี่ยแปดพันก้อน อีกจะไปสั่งกระเบื้องมาลงจะ
พี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช่วยเล่า
ได้ขายดีค่ะขายได้ทุกวันเขามาซื้อถึงที่
ไข่เนี่ยนะ
ค่ะไข่ก็จะลูก
อันนี้มันหมดแล้วมั้ง
หมดแล้ว
มันหมดแล้วมันนานแล้วอ่ะ
ตั้งแต่พร้อมพระเทพเสด็จศูนย์ชัยอ่ะ
ที่ไหนนะมา
ดิฉันนางสมรักกติยการเป็นประธานศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านไคน้อยตำบลท้ายทุ่งค่ะของที่นี่ เมื่อหลังจากฤดูเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ย เราก็จะประมาณว่ารวมกลุ่มกันว่าเราจะทำอะไรแต่ทีนี้ก็เลยมาประชุมกันที่ศูนย์แห่งนี้ว่าเราจะทำอะไรดีหลังฤดูเพราะว่าที่เนี่ยขาดแคลนเรื่อง